พากันอามัไมน้าบ้านสบายดีทุกคนวันนี้ก็เป็นเมื่อวันเสารเนาะพากันอามาไมน้าบ้านประตยรออนหนงตัดงาไม้อยูหน้าบ้านเดี๋ยวเราจเจอสิมมาไทย ไายเราเขาไปยางยางไปเอาอัดมะส้มอย่างก่อนตอนสวยแล้วโูซึกว่าอยากกินมะส้มแล้วบอกให้ไปแต่งแจวเพ็์มะส้มมาอเมซ่าโอ้ยอันนี้ตัวนี้แหละอเมซ่า ไปต่อยหม่วงอันนี้หม่วงประบึกพูนตอนเก่าต้นเดิมโอ้ยต่อมันก็หม่วงเด็ตัวต่มก็มีตัวเจ็บแข่ได้เยๆได้ต่มก็มีไม่ห้าพันมีหม่วงหม่วงสามปันก็จะเอิ Hello. Hello. thấy Hello. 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 nhóm giờ một nhóm bè nằm ôi người người tầm con của tôi đến hồ nằm ạ kiếm băng phẳng to để làm khoát này khoát tầm tầm này ô, ô. นุ่นเลยมันล่วงมันล่วงพอละซ้ำนีนแหละวันนี้เซียนได้โตเทบอ,ออกมาตอเอเทบออกมาจากนี่มหานี่แหละประมาณนี้เพราะว่าฝนมันซาดนะ่ะ <แ S 1> ดียเยอนเอห็นไหมเพเ่็นมีบอลนางกินข้าวนาบ้านอร่อยอร่อยสิไปซื้อกระปุนอาะชิต้มเป็ดต้มไก่แก่วแซบมันหวาน อดีตัดสมกินข้าวแล้วก็เสีอนามัยเล็กๆน้อยๆทะเลน้อยดำแห้งที่มีกำลังเอาอันนี้ออกเอาเทิบน้อยออก เอาซิงมาส่งยาวสองเมตรเสาสองเมตรปลายพามาเบิรงต้นแอปเปิเ้ลเฮาเพียงแอ่วเลยเด้ Nhanh eo Nhanh eo Tôn Chỉ chọt Cái này ngớp bán Chọt ngớp nà bán มากออกก่อนมากออกจอดใหม่เบอร์เม่อไหร่ที่ไปหน่งหรอวะ ล้วจะตัดเคลือไปดูเ้อะตัดเคลือไปลถก็เขาจะได้เอา,เอา,เอาสากเพลียมอยู่ก็าสากสากเีเครื่องขนไปพ่นแล้วก็จึงขนกลับมาเนะมกีกาบรืงตัดออกว่าจะใส่หลายดายอยู่ ต้องกินก่อนแมงอ่ะดูไว้ไม่มเป็นอย่างนี้หรอกมันรูด,ดใส่บุ่งดูเอา้าเอาปีกมันมาให้เม่์ไหมม,มันปีกเพริปีกเพใส่เอามาแม่งให้ม,นนมื้อนี้เห็ดอบแกง อบเตี๋แกงเตีน๋นะคะลวกผักต่ำแจวเจี๊ยบพี่มาๆกินข้าวก <ผม S 1> ินข้าวกินข,ข้าวน้ำกันเอาไ,อไ,ไม่ไหวเพิ่งเพิ่งมาไล่เพิ่รื้อัง

โอนาลข้งนังที่เล่นลูกสิบ่ิดเดียวกับคนังโบแก้าอันบอกเ้าโมอันนั้นแก้วันกะปิกะปิเจ้วอันส้มอะไรเก้าสักะปิเอ้ยไปลกส้มเฮ้ยยังเหลอเย่อีกไ vạn yên bên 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 ăn, đúng bên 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 กินน้ปก่อนกินประมาณน่อี่พ่อกินข้าวไว้วอฮะข้าวบุกข้ออืมข้ามันย่างมันย่างพี่ไว้พ่อเาตัวสันหรือเ่าได้กินหมดเปี๋ยวขาต้มนาต้มแล้วเอาเนี้อขึ้นเปรียวให้มันได้มันจะมีโอ้ปนลอกให้นะรู้สดกได้ไหม อ้ยกาสมันเี่นี่ยะมากอ๋อออไหมแค่ขบอกละเ้ยมาพี่นะอ็มม่บานเลย ไอ้กยนน่งวกโอ้ถึงแล้วจะกยสองวดนีวไหมนุ่งนะตามเปงมาประ่อกนี่แม่ไม่ออเทนแล้วคนมาเป่งเพรมือออกพะข้าดลวกว่าได้ยอีกต่ำรีด รู้ทำไมขับคนโหลดค่ะรถถั s <S งมือมือับเงินไปซื้อเงินออาไปซื้อนะเมไ์ด่าเอาตัวบอเอาวิวได้ข้อแล้วแล้วเมื่อกีแม่พาไปซื้อ่นี่เก็บตัวเบาตัวเบาฮะโอเครูปเบากันแล้ ตันอ้านอนน่งพูอ้นีนมนอนบ่อไโปะบนมา่้ข้าวนแม่ไว้ัวบุญหยับนอนมันดตงดเดออกฟันฟานแันติออกมันดหนักออกมันหนั

เรองของกองเนกาะมาไิ่เลยขับขึ้นเรื่องของใจเนาะเอาไว้นอนหลายหมู่คนจิตหลายนอนนอนมากระไมันนอนีมันนอนตอนนี้หละกินขาวเราไปหาบอสซินนะตอนส่วนเขาไปละเอาแต่นอนอไก่อนงทางออกคุณ อาคัมารคามพยายางให้แบบยามตู่แหงๆแล้วบบเป็ปจบะตอย่างเขาไ่ให้บะอาเบลินดิกเขาก็ทำกห้ยป็อย่างใั้นไหครับ

ซือไงกินข้าวป่ะไหนม,ม,มากินข้าวกันบปอ่ะบาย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 เจอกันห